ข้อสิบสี่เนาะเขาบอกว่าถ้าพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นสี่ตารางหน่วย เขาให้เราหาค่าของ A เป็นสี่ใช่ปะคือสังเกตว่าตรงนี้เนี่ย x เป็นศูนย์ก็คือมันอยู่พิกัดที่ x เท่ากับศูนย์อะ มันก็เลยเป็นศูนย์ ซึ่งมันจุดเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรจุดบนเส้นตรงนี้ หมายความว่าถ้าเราแทนค่าเข้าไปมันก็จะได้ใช่ปะแล้วเนี่ยเราให้ x เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์อยู่แล้ว ดังนั้น y ก็จะเท่ากับสี่ได้มาจากอีเส้นตรงตรงนี้เนาะ หมายความว่าอีตรงนี้เนี่ยยาวสี่ เราก็เลยหาจากพื้นที่สามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานของเราคือ เอ บี ใช่ป่ะเราไม่รู้ คูณสี่เท่ากับสี่ เอาสี่ตัดสี่ก็จะได้ว่า เอ บี เท่ากับสอง ตรงนี้เนี่ยเป็นพิกัด y เท่ากับศูนย์เนาะ ซึ่ง x เราก็ต้องเป็นลบสองใช่ป่ะ คือเราได้มาว่ามันยาวสอง แต่ว่ามันต้องเป็นลบสองเพราะมันมาฝั่งนี้ อืม มันยาวสอง ทีนี้ จาก y เท่ากับ mx บวก c อ่ะ เนี่ยมันคือรูปของสมการเส้นตรง เห็นปะ เออ ซึ่ง m มันคือความชัน ซึ่งมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ a ในตอนนี้ พี่ก็เลยจะหา ไม่ใช่พี่ดิ เราก็เลยจะหา m เพื่อ เพื่อหาค่า a แหละ เพื่อทำเป็นสมการ ซึ่งสูตรหาความชันเนี่ย มันก็คือ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้า y ก็คือเอาสี่ลบด้วยศูนย์ นี่ เอาสี่ลบศูนย์ ส่วนด้วยศูนย์ลบกับลบสอง ตรงนี้เป็นลบสอง ใครจะเอาศูนย์ลบสี่แล้วก็ลบสองลบศูนย์ได้เหมือนกัน เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ ก็จะได้ว่า m อะเท่ากับสอง ซึ่ง m อะมันคือสัมประสิทธิ์หน้า x แล้ว a ก็เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x ก็หมายความว่าสมการนี้มันคือ y เท่ากับ สอง x บวกสี่ อืม ก็จะได้ว่า a เท่ากับสอง ข้อสิบห้าเนาะ ถ้า สิบเอ็ดส่วนสิบแปด เนี่ย เท่ากับ a หนึ่งส่วนสิบ บวก a สองส่วนสิบ ยกกำลังสองไปเรื่อยๆ โดยที่ a หนึ่ง a สอง a สาม ไปเรื่อยๆ เป็นเลขโดด เขาหา a หนึ่งคูณ a สองคูณไปเรื่อยๆ จนถึง a สามสิบ สังเกตว่าส่วนสิบอะเราแปลงเป็นทศนิยมได้ อันนี้คือ ศูนย์จุด a หนึ่ง แบบเนี้ย แต่ว่าตรงนี้เราอะเป็นเศษส่วนไง ก็เลยขออนุญาต อ่าเขาเรียกอะไร หารให้มันเป็นทศนิยมก่อน หก ตรงนี้ได้ร้อยแปด บวกกันได้สองศูนย์ อ่า มันก็จะเป็นหนึ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันลบแล้วมันเป็นลูปอ่ะ มันได้สอง นี่ นั่นแหละ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งหนึ่ง ซ้ำ เท่ากับ a หนึ่งส่วนสิบ บวก a สองส่วนสิบกำลังสอง บวกจุดๆบวก an ส่วนสิบกำลัง n ซึ่งส่วนสิบเนี่ยมันคือทศนิยมตำแหน่งแรกใช่ปะมันก็คือ ศูนย์จุด a หนึ่ง a สอง a สาม an เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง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  ไปเรื่อยๆ เราก็เลยรู้ว่า a หนึ่งเนี่ยเท่ากับหก แล้ว a ที่เหลือเป็นหนึ่งหมดเลย เพราะมันเป็นหนึ่งซ้ำ เขาถาม a หนึ่งคูณไปถึง a สามสิบ ก็คือหกคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณไปเรื่อยๆ ก็จะได้ว่าหก เป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อสิบหกเนาะเขาบอกว่าจุด P เนี่ย เคลื่อนที่ไปบนเส้นรอบรูป มันเคลื่อนไปได้ทุกตรงเลยทุกจุดเลย ถ้าสี่เหลี่ยมมุมฉาก A B C D ยาวหกหน่วย ถ้าด้านยาวยาวหกหน่วย เราก็ดูก่อนว่าอันไหนเป็นด้านยาว แต่จริงๆดูจากตาก็เห็นแหละ แต่เราพิสูจน์ก่อน จากพิกัด x เนี่ย ตรงนี้ยาวสี่ แล้วก็ตรงนี้ยาวหนึ่ง รวมกันแล้วเนี่ย ด้านนี้ก็เลยเป็นห้า ซึ่งมันน้อยกว่าหก ด้านนี้ก็เลยเป็นด้านสั้น ก็คำบอกหมายความว่าด้านนี้คือด้านหก อันนี้เราดูจากพิกัด y นะ เพราะว่าแบบ เออ มันตามพิกัด y อ่ะ อันนี้คือสอง ถ้าเป็นหกเนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็นสี่ และพอมันเขาบอกว่าเป็นมุมฉาก ใช่ไหม สี่เหลี่ยมมุมฉาก พิกัด x เนี่ยต้องเหมือนกัน a เนี่ยต้องไปอยู่จุดไหน ให้แบบมัน ให้ a ลบ b มัน เอ้ย ให้ a บวก b มันน้อยสุด สังเกตว่าถ้าเรามาตรงนี้เป็น หนึ่งกับสี่อ่ะ มันจะยิ่งบวกกันได้เยอะอ่ะ คือพิกัดตรงนี้มันต้อง มันต้องมีอะไรสักอย่างลบ ก็คือตรงนี้มันต้องเป็นลบหนึ่ง ถ้าเราเคลื่อนที่ไปตรงนี้ก็จะกลายเป็นสมมุติสี่ สี่อย่างเงี้ย บวกกันเป็นแปด แต่เขาถามน้อยสุดไง อ๋อ อันนี้ y เป็นลบสี่เนาะ y y อันนี้เป็นลบสี่ อืม ก็คือถ้าเราเคลื่อนที่มาตรงนี้มันจะได้ศูนย์ใช่ป่ะ a บวก b แต่ตรงนี้ได้ลบห้า แล้วถ้าเราลองขึ้นไปเป็น ลบหนึ่งกับลบสามก็จะได้ลบสี่ ใช่ปะ ทีนี้เราก็เลยรู้แล้วว่าไอ้จุดนี้แหละที่ทำให้ a บวก b น้อยสุด มันก็คือ ลบห้า ข้อสิบเจ็ดเนาะ กระดาษกราฟต่อไปนี้เนี่ยเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้พื้นที่ของ A B C D เนี่ย คือ A ตารางหน่วย และ A B เท่ากับ A P เท่ากับ B หน่วย โดยที่ P อ่ะเป็นจุดบนเส้นจำนวนที่แทนที่จำนวนจริง C เขาถาม A บวก B บวก C โอเค จากตรงนี้เนาะ เราก็จะดูว่าอันนี้เท้าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นับแล้วยาวสาม ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้สี่ ทีนี้เขาบอกว่ามันเป็นกระดาษกราฟ เอิมอันนี้เป็นมุมฉาก สาม สี่ ด้านนี้ก็เลยต้องเป็นห้าจากพีทาโกรัสเนาะ ขอไม่คิดให้ดูนะ ห้า สาม สี่ ห้า น่าจะเจอกันบ่อย A พื้นที่ของ A B C D คือ A ตารางหน่วย อ่ะ ซึ่งพื้นที่มันก็คือห้ากำลังสองใช่ปะ ก็จะได้แล้วว่า A เท่ากับยี่สิบห้า แล้วเขาบอกว่า A B เนี่ย ซึ่งยาวห้า เท่ากับ A P ดังนั้น A B เนี่ยก็เท่ากับห้า เท่ากับ B แปลว่า B เท่ากับห้า แล้วด้านนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ P ก็เลยต้องเป็นเก้า เพื่อให้มันเพิ่มไปอีกหนึ่งหน่วยให้มันเป็นห้าด้วย เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นสี่หน่วยอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้มันเป็นห้า ถ้าจะให้เท่ากันต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วย อ่ะ C ก็เลยเป็นเก้า ทีนี้บวกกันก็จะได้ ยี่สิบห้า บวกห้า บวกเก้า เป็นสามสิบเก้า ข้อสิบแปดเนาะ นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนหนึ่งเนี่ยมีจำนวน หกร้อย คน เป็นนักเรียนหญิง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ส่วนร้อยของหกร้อย อ่ะ ก็คือสามร้อยหกสิบ คน อันนี้ก็เหลือ สองร้อยสี่สิบ คนเนาะ ผลการสำรวจประเภทของหนังสือ หนังสือที่นักเรียนกลุ่มนี้ชอบ เขาถามว่าประเภทของหนังสือที่นักเรียนกลุ่มนี้ชอบมากที่สุด มีนักเรียนชอบทั้งหมดกี่คน นักเรียนหญิงมี สามร้อยหกสิบ นักเรียนชายมี สองร้อยสี่สิบ คน ภาษาศาสตร์เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งในสี่เนาะ ของ สามร้อยหกสิบ ก็คือ เก้าสิบ คน ประวัติศาสตร์ สี่สิบ ส่วนร้อย ก็คือ สองส่วนห้า ของ สามร้อยหกสิบ สองส่วนห้า ขอเปลี่ยนเป็น สี่ส่วนสิบ ละกัน อืม จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน แล้วก็นวนิยาย สามสิบห้า ส่วนร้อย คูณ สามร้อยหกสิบ ห้าหารได้สอง ห้าหารได้เจ็ดสิบแปด ได้ แปดเจ็ด ห้าสิบหก ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน แล้วก็ภาษาศาสตร์ตรงนี้ สี่สิบห้า ส่วนร้อย คูณ สองร้อยสี่สิบ สิบสอง อันนี้ได้ร้อยแปด ประวัติศาสตร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย ไม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบส่วนร้อย อืม เจ็ดสิบสอง คน นวนิยาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งส่วนสี่ ของ สองร้อยสี่สิบ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบ ทีนี้ก็มารวม ภาษาเนี่ยก็คือ เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยแปด จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ประวัติ หนึ่งร้อยสี่สิบบวก เจ็ดสิบสอง ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก คน แล้วก็นิยาย หนึ่งสองหก บวก หกสิบ ก็จะเป็น หนึ่งแปดหก ซึ่งมากที่สุดเนี่ยก็คือประวัติเนาะ สองร้อยสิบหก คนสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ